สวัสดีค่ะ นำเสนอเมนูกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะ ในวันนี้ กุ้งของเรานะคะ ดิฉันทำแบบนี้ค่ะ ปกติเนี่ยบางคนก็อาจจะเอาหัวไว้นะคะ เพราะจะได้ทอดแล้วจะดูสวยงาม แต่ที่บ้านไม่ค่อยทานกันก็เลยเอาหัวออกนะคะ หัวหมายถึงว่าที่แข็งๆมันแล้วก็เราก็เหลือหางไว้ค่ะเนี่ยแล้วก็ผ่าหลังไว้เรียบร้อยแล้ว กุ้งอันนี้ดิฉันซื้อมา1กิโลนะคะ1กิโล350นะคะ มีก็ประมาณร่วมเกือบ30ตัว วันนี้เราจะทำกุ้งคั่วพริกเกลือกันนะรสแซ่บๆนะคะ ทีนี้อุปกรณ์หรือเครื่องปรุงของเรามีดังนี้ค่ะ มีกระเทียมไทยค่ะ เนี่ยเราใช้ตำค่ะ ดิฉันใช้ตำพริกจินดาเราทั้งเขียวทั้งแดงค่ะ ก็1ใน3จะเป็นสีเขียวนะคะ2ส่วนก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงมากกว่า ต้นหอมนะคะ เราหั่นแบบนี้แล้วก็ผักชีไว้โรยหน้า อันนี้คือเกลือดอกเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ประมาณ1ช้อนชา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซอสฝาเขียว น้ำมันหอย แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ปนกันไปนะคะสำหรับพริกตรงนี้ดิฉันจะมีพิเศษต้องการความแซ่บอันนี้เราจะไปคั่วหรือไปเจียวน้ำมันน้อยๆแบบคั่วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะ อันนี้กุ้ง เดี๋ยวดิฉันก็จะทอดกุ้งก่อนค่ะนะคะ นี่เครื่องปรุงมีประมาณนี้นะ เค็มนำค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กุ้งคั่วพริกเกลือหน้าตาจะเป็นยังไง น่าทานแค่ไหนนะคะ ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนนี้เราตั้งกระทะให้ไฟแรงนะคะ พอแรงแล้วเราก็หรี่ลงนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอากุ้งนะคะ กุ้งเมื่อกี้ดิฉันชุบแป้งทอดกรอบไปหน่อยนึงค่ะนะคะ เดี๋ยวเราลงไปทอดค่ะแบ่งทอดนะคะ เราจะทอด เดี๋ยวไฟก็ค่อนข้างแรงแต่ไม่แรงจัดค่ะนะคะนี่ค่ะเราทอดนะคะ พอดีแก๊สที่บ้านไม่ค่อยแรงมาก ดิฉันก็เปิดสุดแล้วค่ะ ถ้าบ้านใครไฟแรงๆ มากก็ไม่ต้องแรงจัดนะคะ ค่อนข้างแรง แต่ของดิฉันนี่ไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เราก็ทอดค่ะ ทอดไม่ต้องเกรียมมากนะคะ ให้เนื้อกุ้งแห้งค่ะ เมื่อกี้นี่เราใส่แป้งทอดกรอบไป ไม่ใช่ต้องการให้กรอบ แต่ต้องการให้มันซับความแฉะของกุ้งค่ะ ทำให้กุ้งแห้งแล้วทอดไม่กระเด็นค่ะ อันนี้คือเทคนิคนะคะ เนี่ยขั้นตอนนี้เราก็ทอดกุ้งไปนะคะ ดิฉันก็จะทอดไป เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ทอดให้พอเกรียมนิดเดียวไม่ต้องมากค่ะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เราก็เอาขึ้นค่ะนะ ไม่ต้องให้เกรียมกรอบมากค่ะ ประมาณนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อกุ้งจะแห้งไปค่ะ เราก็ตัก เราจะทอดกุ้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ขั้นตอนอื่นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ แป้งทอดกรอบที่ดิฉันใส่นิดเดียวนะคะ ใส่เพื่อไม่ให้มันกุ้งมันแฉะมากแค่นั้นเอง ไม่ได้ติดตัวกุ้งมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทอดให้หมดค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันว่ากุ้งเราทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้น้ำมันจากทอดกุ้งเราก็จะทอดพริกจินดาค่ะ ทอดพริกจินดา ไม่ต้องเกรียมกรอบนะ พอสลดโอเค แค่นี้ได้แล้วนะคะ อันนี้คือพริกจินดาที่เราหั่นไว้ค่ะ ทั้งแดงทั้งเขียวนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ ช่วงนี้เราก็ใส่พวกเครื่องปรุงนะคะ เกลือที่เราจัดไว้นะ ไปเลยค่ะ คั่วไป แล้วก็พวกเครื่องปรุงค่ะ น้ำมันหอย นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่กุ้งไปเลยค่ะ ใส่กุ้งไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่กุ้งไปเลย เปิดไฟแรงเลยนะคะ ใส่กุ้งไปเลย แล้วก็เราก็แบ่งกระเทียมที่เราเจียวไว้ไม่หมดนะคะ ครึ่งกว่าๆค่ะ ใส่ไป คั่วให้หอม นี่ค่ะ แห้งๆ เราไม่เติมน้ำเลยนะคะ คั่วไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ไฟก็ลดหนึ่งนิดได้นะคะ ช่วงนี้เราก็จะใส่พริกจินดาลงไปค่ะ ที่เราทอดนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ผักอย่างอื่นกัน รสชาติดีเลยนะคะ สุดท้ายเราใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ นะ ซอย แล้วเราก็คลุกให้เข้ากัน สีสันเริ่มมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสันกุ้งคั่วพริกเกลือมาแล้ว เดี๋ยวเราจัดจานกันค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยง่ายๆค่ะ ทำง่ายมากๆเลย แต่ขั้นตอนมันอาจจะเยอะนิดนึงช้าหน่อยแค่นั้นเองนะคะ ง่ายๆ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งคั่วพริกเกลือ รสแซ่บอร่อยอร่อยเนี่ยค่ะ อร่อยเต็มคำเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้ดิฉันก็ใส่พริกจินดาสดเพิ่มไป แล้วเราก็ใช้เอากระเทียมที่เราเจียวโปะลงไปเพิ่มค่ะ ที่เราเจียวแล้วเราไม่ได้ผัดลงไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ แซ่บค่ะ นี่ค่ะ เมนูเด็ดนะคะ กุ้งคั่วพริกเกลือ แซ่บๆจริงๆค่ะ ท่านสามารถจะปรับรสชาติตามที่ท่านชอบก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทานด้วยกันปลอดโรคปลอดภัย ปลอดจากโควิดค่ะ สวัสดีค่ะ
หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ